สวัสดีครับมากินครับ
สวัสดีครับ โอมดิปกรณ์ครับ
ขอย้อน moment อีเวนต์ร้องเพลง ของเราอีเวนต์
อ่า
อ๋อ
เป็นอีเวนท์ที่คนที่มาเนี่ยได้รับฟังเสียงพวกเราสดๆจริงๆครั้งแรก
ครั้งแรกใช่แล้วพวกเราก็ได้ยินเสียงตัวเองสดๆครั้งแรกเหมือนกัน
<laughs> ถามว่าตกใจไหม
ก็
มาก
มากนิดหน่อย แต่ก็
เพราะมาก
แต่ว่าภูมิใจอยู่เล็กๆเออ
ตกใจเสียงกรี๊ดแฟนๆหรือเปล่า
ใช่เพราะคนมาหาเยอะมาก
ตกใจแต่คนมาเยอะมาก โฟกัสสั่งอ่ะ
โฟกัสสั่งกันเยอะมาก ไม่มาหาพวกเราด้วย
มาเรา
หาเราด้วยเออ
ซึ่งเราเองก็ไปหาคนอื่น
ใช่
ใช่ใช่น่ารัก
น่ารักนะน้องน่ารัก
เป็นยังไงคะกับอีเวนต์แรกที่เรา
ไม่คิดว่าอายุ23จะมีหลานแล้วอ่ะ
อืม
เออ
เฮ้ย spoil เหรอ
ไม่ใช่หลานโฟกัสซังไง
หลานโฟกัสซัง
โฟกัสสั่งเป็นลูก
เป็นลูก
แล้วเราเป็นน้า
อ๋อเราเป็นอาอ๋อโอเค แต่เรายังไม่มีลูก
กับเมื่อกี้เกือบหลุดแล้วนะ
ไม่มีไม่มี
อ๋อ เป็นหมันเป็นหมันเป็นหมัน
ตั้งแต่เกิด
ปะเป็นหมัน
ประมาณตั้งแต่เกิด
แมะหน่อยเลย
หมอน้ำตก
เป็นไงวันนั้นมันนอกจากโลกาซังไม่เอาฟังด้วยมี
ครับ ครับมีน้องๆมา3 คนเลยใช่
ถ้าเป็นลูกของเราถ้าเราไม่เป็นหมัน
ถ้าเราไม่เป็นหมา
ลูกเราจะชื่ออะไร
ลูกเราจะชื่ออะไร อุ้ย
อันนี้เราข้ามเรื่องการร้องเพลงไปเลยนะเมื่อกี้เนี้ย
เออข้ามมาเลย
เขามีสำรวยแล้ว
สำรวย
สำเพ็งไหม
เออแต่เพลงเข้าถึงง่าย
เออ
ต้องมีเห็นคุยกันป่ะ
อืมเออเออเออว่ะสำเพ็งก็เราเป็นคนง่ายๆสบายๆไงสำเพ็ง
หรือลูกเราเกิดที่
ไม่แต่เขาแกรมมันไม่ได้แล้ว
แต่ลูกเราเกิดที่สำเพ็ง
สำเกงอะไรนะ
หรือลูกเราเกิดที่สำเพ็ง
แล้วโตที่
ตอนที่ทองหล่อ
ชื่อน้องทองหล่อก็เก๋ดีนะ
เนาะ
เออ
ลูกเราจะเป็นยังไงลูกเราจะเป็นยังไง
ก็เป็นเด็กอ้วน อยากให้ลูกเป็นเด็กอ้วน
ใช่
ชอบผมชอบเด็กอ้วน
ใช่
มันน่าฟัดอ่ะมันน่ากอดมันน่าทนุถนอมอ่ะน่าแบบมันเคี้ยวอ่ะเออ
อ้วนไหม
อะไรนะเขาเป็นเด็กอ้วนมาก่อน
อ๋อ
ไม่ หลายคนอาจจะยังไม่รู้แต่แฟนคลับเขาจะรู้แต่เขาเป็นเด็กอ้วนมาก่อน
แล้วเรารู้ไหม
เด็กๆผมรู้สิเออ
เป็นแฟนคลับเหรอ
ฮะ
เป็นแฟนคลับเหรอ
ไปแฟน
ครับ
พูดถึงสถานที่เรา
ครับผมตอนนี้ออนถึง EP 7 แล้วแล้วก็สู่ EP 8 ครับก็ตอนนี้ ผมว่าคนที่ ไม่ได้ดูซีรีส์เราตั้งแต่ EP 1เริ่มทยอยเข้ามาดูเรื่อยๆนะแบบหน้าใหม่ๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆก็รู้สึกว่าเฮ้ยดีใจที่แบบคนดูเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ
ใช่ ใช่ครับผม
ถึงอาจจะแบบไม่ได้แบบเปรี้ยงขนาดนั้นแต่ว่ามันทยอยเข้ามาดูเรื่อยๆผมว่าโอเคแล้ว
อืมครับ
ครับ
เรานี่คือแบบออกตัวแรงเลยนะว่าชอบ
ฮะเมา อย่าถือสาคนเมาอย่าถือคนบ้าอย่าว่าคนเมา พูดไปเรื่อย
หรอ
เขาก็พูดไม่ถามเขาบ้างอะจะมา
ถามยังไงไลฟ์ที่ไหนไลฟ์ทุกวัน
อะไรนะ
ไลฟ์ขายของไลฟ์หารายได้ทุกวัน
ใช่เราต้องหารายได้อยู่แล้วไม่มีคนเปย์ไง เราต้องทำงาน
เออถ้าเหลืออะไรก็มาเอากับหมอเจเนี่ย
มาเอา
ใช่เอาอกเอาใจหมอเจเดี๋ยวหมอเจไปให้
อ๋อ เออนั่นแหละครับ
เอออันในซีรีส์ในแล้วในชีวิตจริงล่ะคะเอาอกเอาใจกันขนาดไหน
ผมมาเอาใจเขา
โอ้โหผมก็เอาใจคุณเหมือนกันเอาจริงผมเราสองคนเป็นสายที่แบบโคตรให้เกียรติกันเลยนะเอาจริงมันไม่มีแบบว่าการข้ามเส้นเลยอะเวลาจะทำอะไรจะถามอีกฝ่ายก่อนว่า โอเคไหมหรือไม่จริงๆจริงๆจะแทบไม่ข้ามเส้นเลยเราจะรู้ว่าเขาจะไม่ชอบสิ่งนี้เขาก็น่าจะรู้ว่าผมถ้าทำแบบนี้เขาผมก็ไม่น่าชอบ
รู้ยังว่าไม่ชอบหน้า
แล้วรู้ด้วยก็ไม่ชอบเหมือนกัน เดี๋ยว พรุ่งนี้คุยเขาห้องพิธาเลย ผมไม่ชอบหน้ากันทั้งคู่ครับ
เออเรารู้ใจพี่เขาขนาดไหนนะคะ
ผิวเผินประมาณนึง
ผม
ห่าง
ก็เน้นหน่อย บาง
อ๋อ แต่ว่าจริงๆเราแอบเตรียมของเซอร์ไพรส์วันพิเศษพี่เขาเลยใช่ไหม
ๆจริงปะเนี่ยซื้อรถเลยเหรอเฮ้ยบ้าเพิ่งซื้อเองไม่เอารถ
ๆฮะ นี่ นี่นี่ผูกโบ
ฮะ
นี่ผูกโบ
ข้ามไปปีหน้าเลย
<laughs>
ทำไมไม่ถูกใจเหรอ
อะไรนะ
อ้าวน้อง
ไม่ถูกใจเหรอ
เสียเวลาแกะโบไง
โอ
อ๋อ้
ย
เอาไปไม่ถูกเลยอ่ะเอาดิเอาสิเอาสิ
งั้นผูกไปที่เดียวก็ได้
โอมสู้เขา
ไม่สู้ไม่ไหวคิดไม่ทันเบอร์เลยเมื่อกี้
เออ
ก็ นั่นแหละว่าเดี๋ยวรอดูแล้วกันครับว่าจะผูกโบหรือว่า ไม่ผูก
เออ แล้วมามีความตั้งใจสำหรับตัวเองในปีนี้ยังไงบ้าง
วันเกิดเหรอ ไม่มีเลย ไม่มีเลยจริงๆก็
อายุครบเท่าไหร่
27 ปีปีนี้ก็ คุยกับแฟนคลับว่าก็อยากไปเจอแฟนคลับทุกๆคนในวันเกิดอะไรอย่างเงี้ยมากน้อยไม่จำเป็นเลยแค่อยากให้ทุกคนมาแบบ จอยกันในวันเกิดอยากพูดคุยกับทุกคนว่าเอ้ยชีวิตช่วงนี้เป็นไงไม่ใช่อัปเดตแค่เราอยากแบบให้ทุกคนแบบพูดคุยกับเราด้วย
อ๋ออยากเจอทุกคน
อยากเจอทุกคน
ก็เลยไปหาตามบ้านทีละคนเลย
ก็ถ้าว่างก็ไปได้นะสามารถแชร์ location มาได้
<laughs> จะได้แชร์ถูก
แต่ ผมต้องลางานทั้งปีกว่าจะครบ
เพราะแฟนคลับเยอะอะเนาะ
เปล่าผมไปวันเว้นวัน
เออไม่แล้วแบบมีใครแบบว่าเออซื้ออะไรให้ตัวเองไหม
อ๋อ
ซื้อทองไปเห็นไหม
ซื้อทอง เพิ่งซื้อทองเองไม่ปรึกษาเขาเรื่องซื้อทองไปเมื่อกี้ตอนแต่งหน้าอะไรเงี้ยคุยเรื่องทองกันไปเพราะว่าแม่เขาซื้อทองเยอะเล่นทองอะไรเงี้ยผมก็รู้สึกว่าเออเก็บตังค์ได้ไปถึงสักพักนึงแล้วก็ไม่ใช้ตังค์เลย
เขาซื้อไป100 กว่าล้านอ่ะคนเนี้ย
กีบนะกีบ
<laughs> โอ๊ย
จริงๆแล้วเขาอาจจะเตรียม ทองให้เรา
เฮ้ยเอานะเออทองเออโอเคเลย อยากได้เลยจะได้ซื้อเก็บเขาเรื่อยๆ
อ่ะ เดี๋ยวแถมทอง
คิดดีไม่ได้เลย
<laughs>
แล้วก็คือเป็นการแบบมีไปทำบุญทำอะไรอย่างนี้ให้ตัวเองไหม
อะไรครับ
มีแบบวางแผนว่าจะต้องไปทำบุญอะไรอย่างนี้ไหม
อ๋อทำบุญปกติอยู่แล้วคงกลับบ้านไปปล่อยปลาเหมือนเดิมกับแม่อะไรเงี้ยไปทำบุญที่เดิมๆ
ปล่อยปลาเหมือนเดิม ไหนครบ27 ปีจะปล่อยปลาอะไร
ปล่อยเหมือนเดิมไม่ปลาช่อนอ่ะที่ปล่อยเหมือนเดิมนะตอนอยู่ที่ว่าตื่นกี่โมงแล้วตอนนั้นเหลือปลาอะไรบ้างคือบางทีเราไปสายปลาช่อนหมดเหลือปลาหมอก็ต้องปล่อยปลาหมอปลาไหลเหลือก็ต้องปล่อย
อ๋อ
ไม่
ปลา
อ่า
ได้ดู meaning ของปลาที่ปล่อยเนาะไม่ต้องดู meaning
ไม่จำเป็นอย่าอุ้ยอย่างนั้นปลาเสียใจนะ
รู้ว่าเหลืออะไร
อ๋อถ้าเราเกิดเป็นอุ้ยทำไมเราไม่
อ่ะ ปล่อยปลาเลยตรงนี้ปล่อยปลาไม่ได้ปล่อยใจ
ถูกไหม ปล่อยมานานแล้ว ปล่อยมานานแล้วใจอ่ะ
เออปลาเสียใจจริง
เออใช่ใช่ไหมล่ะเดี๋ยวปลาเสียใจแบบอุ้ยทำไมไม่ปล่อยหนูเพราะอะไรอะไรอย่างเงี้ยเพราะหนูไม่ตอบแทนคุณหล่ออะไรไม่ได้
อ๋
ทุกพานมีชีวิตเหมือนกันปล่อยทั้งหมด
อ เออก็ไปถึงตรงนั้นมีตรงนั้นเหลืออะไร
ก็เหลือเท่าไหร่ก็ ปล่อยหมด ครับ
ครับ
แล้วตอนวันเกิด โอมที่มาก็ไปร่วมด้วยแล้ววันเกิด
ไม่ว่าง
ว่าเออเขาไม่เนียน
อืม ไม่ว่าง
ไม่เนียนหรอกมาอยู่แล้วผมรู้
ก็รู้แล้วนะ
พนันป่ะพนันป่ะ
รู้แล้วจะถามทำไม
50,000 วางเลยผมว่าโอมา
<laughs>
เอาป่ะ
นี่พนันแล้วมันได้อะไรนึกออกว่าหนึ่งเลยนะคือถ้าผมไม่มาเนี่ยผมได้นอนอยู่บ้านได้หนึ่งสองคือผมได้เงินด้วยนอนรับเงินอยู่บ้าน
เออ ก็จะวัดใจดูไงผมก็อยากจะรู้ใจผมจ่ายได้50,000อ่ะแต่คุณไม่มาไม่มาไม่เป็นไร
เนี่ย มารวยซะแล้วมาเลยรวยซะแล้ว
ไม่ผมวัดใจเฉยๆเออก็จะดูว่าระหว่างวันเกิดผมกับเงิน50,000คุณจะเลือกอะไร
อ๋อ เงินซื้อผมไม่ได้อ่ะพูดแค่นี้
ถ้า
ไม่มีท่า
จริงเหรอ
อยู่แล้ว
เราเฉลยกับแฟนๆยังคะว่าแบบพี่เขาซื้ออะไร
อะไรนะ
พี่เขาให้อะไรเรา
อ่ะเฉลยไปใช่เลยมาขอวันเกิด
อ๋อมันเกิด ให้อะไรวะ ตอนแรกจะให้แหวน
เออ
ก็คือแต่แรกไอยูนิเซฟมันจะมีแหวนไม่ได้ใส่มาปะ
ไม่ได้มา
มันจะมีแหวนยูนิเซฟ ที่ผมรู้สึกว่า มันบริจาคแล้วมันจะได้แหวนแล้วรู้สึกว่ามันสวยด้วยแล้วก็ได้ทำบุญด้วยก็เลยรู้สึกว่าเออมาใส่คู่กันไหมอะไรอย่างเงี้ย
ซึ่งวันนี้ลืมเอามา
ใช่
งอนงอน
ซึ่งปกติเขาใส่นะทำไมวันนี้ไม่ใส่
งอนเร็วงอนเอองอน
วันนี้ อันนี้ไง คนเยอะในงาน
<laughs>
ไม่ใส่แหวนเลย
ฮะ
ปล่อยใจครับปล่อยใจปล่อยตัวปล่อยใจ
เดี๋ยวเขาคิดว่าเรามีเจ้าของ
สบายใจ เห็นโอ้โหคนในงานเยอะหน่อยไม่ได้เลยไม่แหวนหายเฉยงง เออ
งอนไหมงอนไหม
ในงาน ในงานมีงาน
แล้ว พี่เอาเตรียมอะไรให้พี่มาร์ค เขาให้แบบ
เอาจริงเขารู้ว่าผมไม่อยากได้อะไรหรอก
ไม่เอาอะไรเรื่อง
จริงแค่เอาแค่มา
งั้นทองที่เตรียมไว้ไม่ต้องแล้วนะ
อะไรนะครับ
ทองที่เตรียมให้พี่เขาไม่ต้อง
เอาไว้ก็ได้ถ้าไม่มีใครเอาไว้ก็ได้ เอาเล่นก็แค่มามันเกิดพอหรือถ้าไม่ว่างจริงไม่เป็นไรจริงๆเออถ้าไม่ว่างอะไรเงี้ยบอกไว้ก่อน
หมายถึงใคร
ไปถึงเขาถ้าสมมติว่าไม่ใช่แบบมีธุระสำคัญจะทำแล้วต้องแบบมาไม่จำเป็น
อ๋อ
อีกวันหนึ่งมันก็มาได้
อันนี้ อันนี้แบบ gaslight ปะเนี่ย
ไม่แก๊สไลท์เรื่องจริงเออ
อ๋อโอเค
ถ้าอย่างนั้นฝากแฟนๆเลยละกันลุ้น เลยว่า มาไหมผูกโบมาเลยไหม
เอาแล้วนะวันเกิดแล้วนะ
นึกว่าจะพูดเรื่องซีรีส์ไม่แก่ นึกว่าจะให้ฝากซีรีส์
รางวัลเดียวไม่พอฮะ
ครับผมก็
หนุ่มคนนี้
ฝากซีรีส์ด้วยครับ Sweet Tooth Good Dentist นะครับแฟนที่ไทยแพทย์ส่วนใหญ่แนะนำตอนนี้
คุณวันเสาร์ส่งเสียงมาต่อเนื่องเลย
EP 7 แล้วต่อไปก็ EP 8 วันศุกร์
รางวัลที่สองในค่ำคืนนี้แล้ว
วันนี้เสียงดังมากต้องตะโกนหน่อยนะครับ ก็ฝากด้วยฝาก
ศิลปินชายเดี่ยวยอดเยี่ยมและเพลงไทยสากล
สำหรับคนที่ไม่รู้จักพวกเราหรือว่ายังไม่เคยดูซีรีส์ของเราอยากให้เปิดใจนะครับดู
ยอดเยี่ยมฮะ
เลยเนี่ย
ได้ที่ไหนครับพี่โอ
ทุกวันศุกร์นะครับ เวลา2ทุ่มครึ่งทางช่อง GMM 25 และรับชมย้อนหลังได้ที่
รางวัลที่สอง
iQIYI App นะครับ หรือเว็บไซต์ iq.com ครับผมเวลา3ทุ่มครึ่งนะครับ
ครับผมฝากด้วยครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
โดน